โอ้ย <coughs> เข้าหาได้กี่คำป้าได้ได้
ทางย่างไปย่าง เอามาเอารถถุงแดง
มื้อนี้มาหากินไก่เนาะ พอบอกหรอกว่าอยู่แถวใด ฮู้แต่ว่ามาไกล โอ้ย หาก็บ่ได้ หาอยู่หากิน วิธี ตามวิธี
มีน้ำ
ชาวบ้าน คันสะแล้วเขาว่ามันคักบ่เฮาย่างมาพอ ว้ายเขามาหาหนูเขาบ่ได้มาหาปลาเนาะ มันมีน้ำเท่านี้นะ เออวัดโป่งว่างก่อน ได้อยู่บ่จ๊ะ มันมีบ่ทางมาเที่ยวเท่านี้
เลิกไงโอ้ย ทางยังวะนี่ ไปดูกันได้ อ๋อไม่ต้องได้สางทางนี้ ไป นี่หลายเยอะทางนี้
อยู่เห็ดรถเละเข้ามาแล้วก็ได้ เอามาจะบ่ได้แนวแนวทางนะ
นั่งแล้ว นี่เป็นข้างหน้าข้างหน้าได้ดิ นี่มันดักลงดิ เดี๋ยวมันไง
รู้บ่ได้มาแล้วเนาะ
เอามาหมดเลยไปทำเลยไป
เอามาเบิดข้ออ่านเลย โอ้ลงทางมันมันคืนเนาะ เอาแต่ของเจ้าเลยเนาะ พอของข่อยมันบ่มีเด้ อุปกรณ์เฮาเนี่ย โอ้ย โอ้ยถือเกือบปูดมากก็ดี งับงับเด้อหนึ่งเด้อ ข้างหน้าเขาเจ้าเที่ยวเลยเนาะ โอ้ คักเล่นมีข้างหน้าทีนี้ นี่เนาะห้อยมันเที่ยว
มา
เอา
เกี่ยวด้วย เกี่ยวใส่กันนะ
ใส่เห็ดให้เบิ่งดู เห็ดแนวใดบ่เคยเลยนี่นะ
ครับก็ได้จะบอด
อันนี้บ่ได้หมองมันอาจารย์
อืมทางเที่ยว เอ๊ะจ้ะทางเที่ยวนอน ใช่เอามาหมดทุกอย่างหมดนั่นนี่สิ
บ่มาแต่ของข่อยแล้ว
อ๋อเหล่านี่ก่อน
โอ้ยเล่งเอา เล่งทอนดอก
อืมช่วย
ยังอันน่ะ
กดไว้ก่อนเนาะ
นี่นะมันยังอันนั้นนั่น ยังวะ โอ้ยอาวุธ <laughs> ของเจ้าอาจารย์นี่นะ โอ้ยนึกว่ามันหยังนึกของไฟมาถิ่มหยังไว้ มาเบิ่งมันประเทศก่อนเดี๋ยวสิ ไปเฮ็ดเป็นตัวอย่างเฮ็ดเป็นตัวไหน ถ่ายคลิปอยู่ได้ดิ อันนี้คือวิธีการเฮ็ด บ่อนแอวหนูเนาะ เฮ็ดเอาไว้ได้ถ่ายเบิ่ง
ใช่ห้าม ยังไม่ได้แล้วอย่างนี้
อันนี้แล้วว่าหำ ธงแดงนี่แล้วว่านี่เนาะ เกี่ยวเห็ดเลย
ทางเดินกัน
โอ้ยแล้วจังแต่งเอา เห็ดบอลมันก่อน
สีข้ามก่อนแล้ว
อืม มือใหม่ก็มาแต่เว้นนี่มา เผาเนี่ยคือบ่ได้เห็ดหยังเนาะเนาะ เดี๋ยวละ
ยังละยังที่หมองพก นี่จ้ะ
อืม
หมองอะไรเนี่ยให้ก่อน
นี่เนาะคนเห็ด ดึงออกมาเลย เห็ดเป็นโพงเนาะนี่นี่นี่ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนบ่ไก่ก็บ่เคยเห็นดอกนี่ นี่
ดู
นี่ไร แล้วแล้วบ่
นี่
ยังเนาะ
ต้องละเอียด บ่ละเอียดคือบ่ได้โอ้ยสิบ่เนาะ แล้วดีฮะ
นี่เนาะเนาะเดี๋ยวที่ซองให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เป็นห้ำกับข้าวเปลือกใส่แนวเนาะ ลบก่อน นี่พี่น้องเบิ่งนำกันนะนี่เบิ่งอีกที สำหรับสายหาอยู่หากินเนาะมื้อนี้มาหากิน คลิปบ่ไกลสิมีหลากหลายเนาะ หลากหลายรูปแบบนะ เรียกเบิ่งเนาะซ่อมแปลงมันยังก็มีนะคลิปบ้านๆว่าครอบครัวก็มี อันนี้จานมากับจานเนาะ จาน สบายดีเนี่ย <coughs> นี่เนาะ เป็น ยังมีเวลาเนาะ โม่มุนพามามามาซ่าเนี่ยเนาะ นี่นี่เห็นแบบนี้แหละเนาะนี่นี่ เออเห็นคักเว้ย มืออาชีพ
ยังบ่ทันได้ได้ที่ เกี่ยวอยู่ซั่นแล้วเนาะบัดนี้
หืมเอ๊ะเกี่ยวอ่ะ
รถมีต่างหากอยู่
จักแล้วสะ
เดี๋ยวบ่ลงเอาเกี่ยว
ไม่ เรื่องเกี่ยวตัวเอง
สิขับแล้วพี่น้อง
ทำกับมันอยู่แล้ว นี่ก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นได้หาอยู่หากินนี่บ่เป็นคือกัน มาเฮียนน้ำเพิ่นนี่นะ
ทางอย่างยังบ่ละเอียดยังบ่
อืม
ผักเลยยังดังกวบ
เออ แปลงทางเพิ่น พบเขียบบ่ได้เนาะ
ห้ามมือพี่เด้อ
พวกนี้ต้องตีนเบาเอาแล้วหรือบ่นี่ แล้วหรือบ่ โอ้แล้วเนาะ นี่เนาะเป็นลักษณะนี้เนาะ ไป ไปกันต่อ เดี๋ยวมาเห็ดซอยเพิ่นก่อน มาไม้น่ะ โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย นอนพักผ่อนก่อนรอถ่าเวลาค่ำ อากา เตรียมสถานที่ของเราจะไปแอวหนูเนาะนี่ก็มานั่งนอนอยู่ ก่อกองไฟเนาะ ค่ำจะประมาณ มืดเลยเนาะทุ่มหนึ่งบอกเหมาะจัง เด็กนอนโคโลอยู่ จานพามาได้เป็นลูกศิษย์เพิ่นนี่ สบายดีจาน
สบายดีพี่น้องเอ้ยเมื่อย
เมื่อยปะ ออกงานอัน มือแรก เพิ่นพามา บ่บอกดอกว่าอยู่ไส <laughs> บ่ฮู้คือกันเนาะจักอยู่ไส ไกลพอสมควรเนาะข้ามถิ่นเลย ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็คอยลุ้นนำกันเนาะ ดึกดื่นเที่ยงคืนพุ่นแหละมื้อนี้ น้องไป ก็ว่าแล้วเนาะสถานที่เนาะก็ได้ผู้ ได้ฟิวบรรยากาศดีขนาดฝ่าฟือ เนาะ เด้ตีโป่งเลยเด้ นอนนี่แหละถ่าเวลาจนค่ำพู้นล่ะ อยู่ป่าอยู่ดงมื้อนี้โอ้ นาน
งูเห่า
แบบนี้ บ่ได้ไป
แต่เลือกนะ
บ่ได้ไปเหิงอะแบบนี้แบบนี้เนาะ
ครับได้ งูเห่าเล็กหลายนะครับ
บ่ได้ออกมาหาอยู่หากินแบบนี้
งูเห่า
หลายปีแล้วเนาะบ่เคย มาอยู่บ้านก็ฝึกกันแล้วเนาะ ฝึกนำอาจารย์อาจารย์ใหญ่พาไป ฝึกนำเพิ่น
งูเห่าเล็กลายนะพี่น้องนะ
งูเห่าเล็ก ตัวดำๆบ่
อืม น้ำเหลือง
ย้านอะไรกันว่างูพิษนี่ งูมีพิษนี่บ่ย้านงูมีพิษย้านเบิดนี่ มาค่ำพุ่นเนาะ แปลงรถบ่เรียกเทื่อ มื้อนี้มาค่ำ โอเคเนาะเดี๋ยวตอนอันนั้นสิ มาพบกันตอนอัน ไปก้านเนาะ หรือว่าตอนอ้อยเนาะเป็นแนวใด ก็นั่ง นอนเอาเอาแฮงก่อน โอเคเนาะแล้วมาพ้อกันตอน อ้อยเลยเนาะตอนเลาะพุ่นละตอนนั้นออกล่าพุ่นละ
เอานะหนูที่เฮาไปไต่เมื่อคืนนี้เนาะ เมื่อคืนนี้บ่ได้ถ่ายเนาะ โอ้ยเพราะว่า ถ่ายบ่ได้ มืด <coughs> มืดแฮงเนาะได้ถ่ายตอนรอเนาะได้ ตัวสองสี่หกแปด สิบโตแล้วเนาะกิน <coughs> ย่างไปสองโตคืนนี้ ย่างกินแรงเนาะ ตัวนี้เป็นหนูนาหนูทองขาว หนูทองขาวตัวนี้หนูทองขาวสีมันเนาะ นี่เป็นหนูหนูพุก <coughs> นี่หนูพุกตัวหนึ่ง ยิง อันพลาดเนาะ บ่อยู่เนาะมือถือ ถึงนี่ถึงนี่รถไปเลยเนาะตัวหนึ่งมันบ่ได้ได้ตัวนี้ ตัวนี้ยิง <coughs> เอาเข่าหัว อยู่เลย <coughs> หนูพุก นี่หนูทองขาว <coughs> ก็สิประมาณนี้เนาะ ไปอัน ไปอันค่ำแน่เลย หาไม้วัน วันสิล่อนะบ่ได้เนาะ เพราะว่า ไปค่ำโพด <coughs> โอ้ยเป็นหวัดเลย อากาศเย็นเนาะคืนนี้ นี่แหละการวิธี <coughs> การหาอยู่หากิน บ้านเฮาเนาะ เป็ดโต ตัวหนูใหญ่ตัวหนึ่ง <coughs> ลูกพุก <coughs> โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะ สำหรับ วิธีการหาอยู่หากินนะของบ่าวไก่ครั้งแรกครับ <coughs> ไป <coughs> ไต่หนูเนาะ บ่เคยไปเทื่อก็ พอได้อยู่ได้กินเนาะ พบกันหน้าคลิปใหม่เนาะ